โอ้ ไล่ของแถมมาด้วย ผักชีลาวของแถมว่าซั่นเด้ ขอขอบใจหลายๆ เด้อ มีผัก อันอิหยังเกาะ ใบแมงลัก ผักอีตู่ แล้วก็ผักโหระพา แล้วก็ขึ้นช่าย กระส่าย แล้วก็มะเขือเปราะ แล้วก็บักม่วง หน่วยใหญ่จริงๆ เลย โอ้ มะละกอเราก็ได้สองลูก ได้มาเยอะเลย ข้างในนี่ก็จะเป็นเฝอก๋วยเตี๋ยวเรือ เซ็ตก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยอร่อยเลยนะเนี่ย สั่งมา 10 ชุด สั่งมา 10 ห่อ 10 แพ็ค มีน้ำซุปอยู่ในนี้นำ มื้อนี้เฮาสิมาเมนูตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ว่า ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่อิหยังอีกนะ ใส่อะไรอีกนะ
สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้มาเมนูตำ มื้อนี้มาเมนูตำหมากหุ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่ แล้วก็ตบท้ายด้วยหมากโม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ไข่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กิน กว่าสิได้กินน่ะไข่เบิดแล้ว ปุ๊บหั่นปั๊บนี่เด้อพี่น้อง ตักให้หมาน้อยกินก่อน <laughs> หมาน้อยกินหมากโม หมาน้อยกินหมากโม ลงมือเด้อพี่น้อง มา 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 เป็นตาแซ่บนำข่อยอยู่บ่จ๊ะ ผักชีลาว กินเข้ากันอยู่บ่ ลองเบิ่ง เข้าอยู่บ่ กินเบิดไวฮะ กินเบิดไวแท้ลูก แซ่บบ่ เมนูตำหมากหุ่งกะมีแต่ตำหมากหุ่งแหละ บ่ได้มีหยังหลาย <laughs> ผักกับเฮาก็มีใบโหระพา กินก๋วยเตี๋ยวเรือ กินเข้ากันฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ เผ็ดๆ เบิ่งแม่เอาให้ลูก แม่เอาให้นะ ให้ โออิชิ โออิชิ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง กินตำหมากหุ่งเผ็ดๆ แล้วก็มาใส่ฮ้อนๆ <laughs> ลูกมายังนั่น ปูพันคำบักใหญ่ๆ พี่น้อง กว่าสิได้กินเป็นเดือนเป็นปี กว่าสิได้กินเป็นเดือนเป็นปีเลยพี่น้องเอ้ย กว่าเฮาสิได้กินนะ เบิ่งมือมาหน่อย เบิ่งแม่ตักให้กินลูก ลูกข้อยก็มักกินหมากโมเลยพี่น้อง ตัวน้อยๆ นี่มีหยังมักกินหมากโมล่ะฮะ กินได้จนเจ็บท้องนะ ໄປນີ້ບາດນີ້. ມາຄຸບຖ້ວຍຕຳບັກຫຸ່ງຂ້ອຍນີ້ເດີຈ້າ. ກິນຮ້ອນໆ ເຜັດໆ ໃສ່ກັນ. ເຂົ້າທ່ຽງຂ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນແຕ່ລະມື້ນີ້ 2 ໂມງເຄິ່ງ 2 ໂມງເຄິ່ງ. ລະວັງລົ້ມເດີລູກ.
ເມນູຕຳໝາກຫຸ່ງແລ້ວ ມາຊັດກ໋ວຍຕຽວ. ດິນຍາວໆ. ໂອ້ຍ ເຜັດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊູຮາຊູຮາອີ່ຫຼີລະ. ບໍ່ໄດ້ກິນເຜັດເຫິງລະ ມາກິນເຜັດລະ. ຈາກກິນເຜັດໆ ແລ້ວມາກິນຮ້ອນໆ ໃສ່ບັດນີ້. ລູກຊີ້ນລູກບັກໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຊື້ສັ່ງເປັນເຊັດມາ ເຊັດໜຶ່ງ 400 ລູກຊີ້ນໄດ້ສາມລູກ ແລ້ວກໍຕອນເນື້ອເປື່ອຍກໍໄດ້ສາມຊິ້ນ ແລ້ວກໍເສັ້ນໄດ້ກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່. ໂອ້ ເຜັດແຮງຫຼາຍ.
ตบท้ายด้วยหมากแตงโม โอ้ย แล้วมันหมากแตงโม หมากแตงโม หมากแตงโม ตักให้ลูกกินไปละหน่อยหนึ่งพี่น้อง ลูกข้อยก็กินได้แล้วได้หมากโมนี่ ให้กินนะ <laughs> จักให้กินได้บ่ได้ แม่เอาให้กินละ ตำผักง่ายเลยลูก หวานพี่น้อง หวาน เบิ่งใจมัน ตักกินจังซี่โลดพี่น้อง มันจังแซ่บ
โอ้ อย่าปีนขึ้นไปติลูก เจ้าสิปีนขึ้นไปจั่งใดล่ะบัด หลังจากกินตำบักหุ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาส่ำนี้เด้อ ขอตัวไปก่อน กับกล่าวสวัสดี สบายดี สบายดี สบายดีเบิ่ง สบายดี บายบาย ไปก่อนเด้อ บายบาย บายบาย บายบาย.